สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นุ้ยนะคะ และก็เรื่องของคำถามภาษาอังกฤษเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเป็นคำถามในเรื่องของ die dead แล้วก็ death นะคะ 3คำนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับตายทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่าการตอบวันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่นุ้ยมีกลอนมาฝากค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่า die dead death เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องของหน้าที่ของคำค่ะ ฟังดูนะคะ Death th แปลความตายได้เป็นนาม die มี 3 ช่องกริยาอย่ามัวหลง dead ad adjective รีบจดลง die dead death ต่างกันตรงหน้าที่คำ เห็นไหมคะ 3 ตัวนี้นะคะ แตกต่างกันตรงที่หน้าที่ของคำค่ะ death th แปลความตายได้เป็นนามนะคะคำนี้เนี่ยแปลว่าความตายค่ะ die มี 3 ช่องกริยาอย่ามัวหลงใช้เป็น verb นะคะ ตัวนี้เนี่ยมี 3 ช่องค่ะ ก็คือ die แล้วก็ die ดึกเติม d ลงไปนะคะ แล้วก็ die ดึก die die ดึก die ดึกนะคะ แล้วก็มี dead ad ค่ะ adjective รีบจดลงนะคะ dead ad ค่ะ เป็น adjective ก็แปลว่าไว้ใช้ขยายนามได้นะคะ วางหน้านามก็ได้หรือว่าอยู่หลัง verb to be ก็ได้นั่นเองค่ะ ลองมาทวนกลอนนี้กันอีกทีนะคะ หวังว่าน้องๆ เนี่ยจะจำได้ดีขึ้นค่ะสำหรับ die dead และก็ death ค่ะ Death th แปลความตายได้เป็นนาม die มี 3 ช่องกริยาอย่ามัวหลง dead ad adjective รีบจดลง die dead death ต่างกันตรงหน้าที่คำค่ะ กลอนดีๆแบบนี้ยังมีอีกนะคะ แล้วพบกับพี่นุ้ยใหม่ในเรื่องของความแตกต่างระหว่าง since กับ for ค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยไปก่อนนะคะ และก็อย่าลืมค่ะ สามารถอีเมลมาหาพี่นุ้ยได้เสมอนะคะ ที่ nuienglish nuienglish@hotmail.com หรือว่าจะติดต่อกันผ่านรายการ English Breakfast ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ